Hello?
Peekaboo.
พุ่นน่ะ อันละ หวดจับมานี่เนาะ พุ่นละเบิ่งเด้อเป็นหวดเป็นหวดอยู่ อันอันพุ่นอีกเด้อบาดพุ่นต้งต้นอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะบู๊ยหลายคักอยู่ตัวนี้เนาะ บ่ได้เข้ามาเบิ่งข้างในจักเทื่อ เข้ามาตอนนั้นมันก็บ่ได้มีปานนี้เนาะพุ่นน่ะเห็นบ่ล่ะ เอออะ ดกหย่อยย้ำยางอยู่ตัวนี้บัดนี้เออเฮ้อ เฝ้าออกมาโลดก่อนมันสิหนาวโอ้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 พี่บักหลายหนึ่งตัวพี่ หมาพร้อมตัวนี้เอา จอด เบิ่งเบิ่งแม่สิอันเลี้ยงเป็นยังไงบ้าง พุ่นเนาะมาจากมุมพุ่นเนาะมองมุมบักจอดพุ่นเนาะ น่ะเห็นบ่ ย่อยย้ำยางอยู่พุ่นน่ะเบ้ย บัดนี้มานี่อีกบัดนี้พี่น้อง พุ่นน่ะโอ้โห พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะย่อยดินต้องสะอยู่พี่ พี่ มองเด้อตาขึ้นมาบ้างพุ่นน่ะ อันหน่วยซุ่มหน่อยๆกำลังเป็นเนาะตอนเตียนบักหลายโอ้พี่สูงสูงพี่ก็มีเด้พี่น้อง อืมมันมาดกอัน ย่ามหลาตอนนี้ฮะ พี่ซุ่มนี่บัดนี้เห็นบ่ เฮาก็บ่เห็นเนาะเฮาก็ถ่ายแต่ข้างนอก พุ่นน่ะ เพราะว่าเก็บไปแล้วเด้เมื่อวานนี่อัน กำบักใหญ่นึงวันนี้เนาะ นึกว่าอันสิบ่มีข้างในแต่เขาเก็บกินซุมื้อเด้อสิบอกให้พี่น้อง กินมื้อละอันหกเจ็ดหน่วยหั่นนะหนูถั่วฝักยาวเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี่เก็บหลายเก็บยังหลายนะเมื่อวานนี่เป็นกำบักใหญ่นึงเนาะ ว่าสิอันนี่มื้อเนี่ย เอ้ยพุ่นน่ะยาวคัก พี่อีกเด้พี่ กดโลนอ้วนอยู่พี่เอ้าคุ้มค่าแต่ละรอบนี่บังดกบังดก มาเข้าสวนรอบนี่คุ้มตัวนี้ พี่น่ะ ยาวอีหลีพุ่นเนาะโอ้น่ะ สมซื้อถั่วฝักยาวอีหลีตัวนี้ยาวละฟาดละเฟิดอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยเลี้ยงไล่ไปทางพุ่นน่ะ เอาเข่าทาอยู่เข่าทาอยู่ นี่บักแตงมาน้อยอยู่หั่นบักแตงเป็นหน่วยอันบักแตงเอาไว้เฮ็ดแนวนำหน่วยบักย้ายหนึ่งเหลืองเออเฮออยู่ อยู่พุ่นละไอ้อยู่ฝั่งทางพุ่นอีกเนาะ จอดที่หยังจอด เรื่องข้างนอกข้างในเอากินเข้าไปบัดนี้เนาะ กระเบี้ยละละตำละเมื่อวานแต่ว่าหันมักนะ เขาสิกินกับขนมจีนน่ะนะกินกับขนมจีนก็ปนเออปนปลาทูอืมแม่นละ สิได้ปนปลาทูดอกมาแลงนี่คิดไปคิดมากเลยอยากอยู่ด้วยนี่ถ้าเห็นบักถั่วเราค่อยมักคือหยังนี่ แต่กินกับปนมันก็เข้ากันเนาะมันหอมดี ต้องฟ้าวกินแล้วพี่น้องมันสิเฒ่าแล้ว ซุ่มนั่นน้อยๆแน่ๆมันก็กำลังเกิดมาใหม่เนาะก็กินปากเดียวคือว่าเรากินผู้เดียวเนาะ พ่อใหญ่นี่เราบ่กินเนาะ ผักเผือกเราบ่กินได้พี่น้องพ่อใหญ่ข่อยเนี่ย แล้วสิกินแต่อาหารแบบไอ้ที่สิสั่งมากินโลดนะนะ เราบ่กินอาหารจั่งซี้ดอก เฮาบอกให้กินเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดหยังให้เราก็บ่เอาเราบ่กิน บ่ยากซื้อสั่งเอาโลดว่าซั่น แล้วแต่ไผแต่มันแล้วเนาะ แต่ผักเส้นหนึ่งเราก็ยังบ่กินอยู่เนาะพี่น้องน้ำท่าเขาก็บ่กินกันแล้วแต่เธอ โอ้ยคนนะ เว้าแล้วก็ให้มาเบิ่งอีกซะทันเถาะ หาแต่แนวกินข้าวตัวเนี่ยข่อยสิกินกับอิหยังอีก ก็ป่นท่อนแล้วเนาะถ้าเห็นถั่วฝักยาวแนวนี้เนาะ คิดพ้ออย่างเดียวท่อนแล้ว อย่างเดียวที่เจ้าของมักนะแต่ว่าเอาไปประกอบอาหารนั่นมันได้หลายอย่างอยู่แล้วล่ะ พะโล้พะงาน ผัดอ่อนซ้อนได้ปะเนี่ยผัดเสียดายได้เป็นตะเฮ็ดแนวคักมื้อเนี่ย หน่วยมันใหญ่โพดพี่น้องหน่วยทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่ได้เฒ่าได้พอดี ซุ่มเฒ่าก็เอาไว้หลายอยู่หั่นนะ แต่ว่าซุ่มพอกินนี่เว้ยพุ่นน่ะ พาย่างเบิ่งบักถั่วเนาะ มื้อนี้ ถ้าแม่นว่าอันอากาศดีตั้งแต่ต้นนั้น ต้นฤดูร้อนนั่นบ่โอ้ยแฮงสิดกกว่านี้พี่น้อง อันนี้มันอากาศเน่ามาซื่อๆเด้ มันเฮาก็สิมาดีหว่างเดือนนี้ซื่อๆเด้ฟื้นคืนจากความหนาวนะพี่น้องหน้าร้อนเขาก็ยังหนาววันนี้มันก็ สะลอตัว ไคแน่ โอ้ยต้นไม้ก็รก ยุงหลายตัวบัดนี้ ซุ่มน้อยหน่อยๆมันนี่เนาะมื้อนี้ ยังก็เขียวอยู่มันก็สิอั่นกำลังใหญ่ไปหนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเกี่ยวต้นดอกทานตะวันข่อยนี่ <laughs> นี่ปะ ซ้ำมันนี่หลายคัก ซุ่มพอกินก็พอกินซุ่มไอ้ กำลังพ่ออันนี้ก็ ซุ่มพอต่ำก็พอต่ำ ซุ่มออกดอกมากก็หลายเนาะ พุ่นน่ะ ออกดอกแต่แขนงอันนั้นเตรียมพร้อมถ่ายใหญ่นะ ก็มี ม่วนตัวเขาสวนก็ย่างไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะ เบิ่งดอกไม้เบิ่งไอ้ไอ้ บักทั่วบักเพียไปเอ็นตัว ไอ้หน่วยนึงอัดฟาดนึงเห็นบ่ ลูกข่อยก็เข้าไปในหันอีกแล้วออกมาบักจอด บักขี้ดื้อ บักจอดสิพาทั่วเบิ่งนี่ จอดผ้าเบิ่งอันบักแตง บักจอดผ้าโละเบิ่งบักแตงพุ่นละ น้องบักแตงข่อย น่าเด บักแตงเอาไว้เฮ็ดแนวหน่วยนั่นหน่วยบักใหญ่คือเรือบักแน่ เหลืองอ้อยเลย แต่หน่วยเดียวนี่ก็ได้บักหลายแปลงนั่นล่ะได้หลายต้น เป็นร้อยๆในเนาะ หน่วยเดียวก็เกินพอ พอหัวามีแนวได้ได้แนวมันแล้วเราก็สิได้อั่น กินหน่วยอื่นๆแล้วบัดนี้ถ้ามันมีก็บ่ต้องเอาไว้กินอย่างเดียว แต่ในแต่ปีกายก็ยังยังอยู่เนาะในแต่ปีกายก็บ่ได้เบิดอยู่ แต่ว่าหาบ่พอทนละจะเอาไว้กะลังใด หกโพด หลายอย่างหลายอัน แล้วว่าอันเป็นหน่วยตะเปาะตะแปะก็กำลังมีอ๋อนี่ดีๆๆเห็นบ่ เป็นหน่วยตะเปาะก็มีนานเด้กำลังเกิดคือกันตัวนั้น ปลูกไปพอได้เก็บกินนะผู้เดียวก็มุมปากพอดีล่ะ หาเก็บกินไปเรื่อยๆ พอดีเบิดก็พอดีอันหนาวมาอีกท่อนละเนาะ กินไป เสื้อสิครบเบิดสุอย่าง บ่จักถั่วจักแตงก็กินให้มันครบพุ่นเถาะ มื้อนี้พาเลาะเบิ่งบักถั่วเนาะบักถั่วกับบักแตง ก็สิเลาะไปเรื่อยๆนั่นล่ะ บ่อึดบ่ต้องได้สร้างคอนเทนต์ยากดอกเอาตามชีวิตเฮานี่เนาะพี่นางเนาะ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาอยู่จั่งใดเฮาก็ถ่ายไปบ่ได้ว่าอัน สิเอาเด่นเอาดังดอกเฮ็ดไปถ้ามันได้ก็ดีบ่ได้ก็แล้วไปหั้นนะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาก็อยากลงเรื่องราวของเฮาเนาะ ไผอยากเบิ่งอยากอิหยังก็เข้ามาบ่อยากเบิ่งก็ผ่านบ่ได้ว่าให้กันเครียดแค้นแหนงใจผู้ใด เบิ่งไปเพื่อความ บันเทิงหรือว่าเบิ่งเพื่อผ่านก็แล้วแต่หั้นนะ ให้กำลังใจก็แล้วแต่เอออะไผให้กำลังใจเฮามาเฮาก็ไป ส่วนมากข้อยไปจบคลิปเด้อพี่น้องผู้ใดแต่ว่าข้อยสิมักไปแต่ผู้ใดคลิปยาวๆ คลิปสั้นก็ไปอยู่แต่ว่าเซไอ ไปแบบสุดซอยโลดผู้ใดจักสิบนาทีนี่ข้อยมักตัวเพราะว่าเจ้าของก็สิบนาทีนั่นบ่ล่ะประมาณนี้ก็ไป เขาให้เฮาเฮาให้เขาตัวเฮาข้อยก็มักตัวแนวนี้ ยาวๆแล้วข้อยยังมัก ก็บ่มันเป็นชั่วโมงได้ล่ะจักสิบนาทีนี่พอดี สิบกว่านี่ข้อยก็ไปให้อยู่ผู้ใดมาหาข้อยประจำข้อยก็ไปเบิดนั่นล่ะ